สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนทุกๆคน แล้วก็ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามให้ มายเลิฟ เจ เจ ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ไม่ว่าจะมาจากช่องของคุณเสนหรือมาจากช่องไหนก็แล้วแต่นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดแชร์ให้นะคะ คนที่กดแชร์ให้ มายเลิฟ เจ เจ นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะให้เอ่ยชื่อหรือเปล่าเนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามากดติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ก็กดติดตามกลับให้แล้วนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เนาะ อันนี้เราก็จะมาพูดข่าวๆนะคะ ก็จะมาพูดถึง เกี่ยวกับ คุณ แอดนาทีที่ออกมาเล่านิทานให้เราทุกคนฟังนะคะ ก็หวังว่าทุกคนก็คงจะได้ฟังนิทานของคุณแอดนาทีแล้วเนาะ นะคะ ไอ้นิทานดาวอังคารดาวเสาร์ดาวนอกโลกอะไรก็แล้วแต่เนาะคะ เราก็จะมาพูดมาคุยกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เมื่อก่อนนะ มายเลิฟ เจ ก็เข้าไปติดตามเขาแล้วค่ะ เข้าไปติดตามไปให้กำลังใจไปคอมเมนต์โหเยินยอเขาอย่างดีค่ะว่า เป็นคนที่มีจิตใจดีเป็นสายบุญ ก็ขอให้รักษา ศีลรักษาคุณธรรมรักษาอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในสายบุญนะคะ มายเลิฟ เจ เจ ก็เขียนไปทักไปพูดไปคุยกันนะคะเนาะ ก็เห็นว่าเขาเป็นคนดีมาตลอดนะคะ เราก็ไม่รู้ว่า จะเป็นได้ขนาดนี้เนาะนะคะ ตอนนั้นเราก็ เยินยอเขาเลยล่ะค่ะ ว่าเขาเป็นคนที่มีจิตใจงาม เป็นคนที่ดี อุตส่าห์เขียนช่วงที่ลุงพลโดน ท่านทนายออกไปทนายเก่าของลุงพลนะออกไปเนาะ แล้วเขาก็เสนอตัวมา เราก็อุตส่าห์ไปเขียนเยินยอเขาในช่อง ช่องใหญ่ๆนะคะ ที่อยู่ข้างๆลุงพลนะตั้งสองสามช่องนะคะ อยากให้เขา ให้ลุงพลนะวิเคราะห์และก็ตัดสินใจเลือกคนนี้อะไรประมาณนี้ เราไปสนับสนุนด้วยนะคะ เราคิดว่าเขาเป็นคนดี อย่างที่เขาพูดออกมาจากปากนะคะนะคะ เสียความรู้สึกมากๆเลยค่ะ ไม่น่าจะเข้าไปเขียน ไปไปเขียนไปเชียร์ให้กับ คนคนนี้เลยนะคะ เราไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังเขาเนาะเพราะเราอยู่ภายนอก เราเห็นแต่ในโลกโซเชียล เราฟังคำพูดของเขา เขาพูดอยู่ในศีลในธรรม บาปบุญคุณโทษ เราก็เชื่อ เพราะว่าเราเราเชื่อในสิ่งนี้ค่ะว่าเวรกรรมบาปบุญคุณโทษ ความดีทำดีย่อมได้ดี เราเชื่อในสิ่งนั้น มายเลิฟ เจ เจ เชื่อในสิ่งนั้นค่ะ มายเลิฟ เจ เจ ก็เลยเชื่อคำพูดของคนพวกนี้ที่ว่าตัวเอง อยู่ในศีลในธรรม เป็นสายบุญนะคะ เราก็เชื่อค่ะ คือให้ใจเลยล่ะค่ะ เสียความรู้สึกเลยพอเราไม่ได้ยินไม่ได้ฟังตั้งแต่ตั้งแต่เขาเริ่มออกมาแซะลุงพลนั่นแหละค่ะ เราก็เลิกติดตามเขาก็กดออกมาเลยค่ะ ก็กดออกมาก็ไม่ค่อยได้เข้าไปดูไปฟังเขา คือเลิกติดตามแล้วก็เลิกดูเขาเลยค่ะ จนกระทั่งมามีเรื่องช่วงหลังๆนี่แหละค่ะ ที่เขาออกมาด่ามาแซะลุงพลเยอะมากขึ้นนะคะ แล้ววันนี้ มายเลิฟเจเจ ก็เข้าไปฟังนิทานเรื่องเล่าของคุณนาทีเกี่ยวกับ ดาวอังคาร ดาวเสาร์ ดาวนอกโลกนะคะ อันนี้ก็จะมาพูดถึงนิทานดาวนอกโลก ดาวเสาร์ ดาวอังคารของคุณนาทีนะคะ เราเนี่ยเสียความรู้สึกนะคะ เสียความรู้สึกมาก แล้วก็เสียความรู้สึกที่เราไปเขียนในช่องใหญ่ๆ ให้ให้ช่องใหญ่ๆเขาไม่สบายใจด้วยนะ เพราะเราไปเขียนจริงๆว่าเราอยากให้ลุงพล เออ มองมองเห็นเขาด้วยว่า หรือว่า เลือกเลือกเขานะคะเนาะเราเสียเสียความรู้สึกมากเลยค่ะ ตอนนั้น นะคะ และ ก่อนที่จะมาทำ YouTube มาหาลุงพลมาเรียกความสนใจจาก เอฟ ซี ลุงพลพอได้ไปเยอะแยะก็จะแยกวงออกไปตั้งโน้นตั้งนี้ เพื่อเอา เอฟ ซี แล้ว มีการ ปูทางที่จะไป ไปลงสสนะคะ ตอนนั้นเราก็เห็นแล้ว เขาก็ใส่เสื้อสสในพรรคที่เขาจะลงลงมานะคะ อันนั้นเราก็เข้าไปดูนะคะ ถ้าคนที่เห็นแก่ผลประโยชน์ ส่วนตัวมากกว่าผลประโยชน์ส่วนรวมนะคะ อย่าอย่าเลือกไปเป็นสสให้ไปอยู่ในสภาค่ะ เพราะคนพวกนี้เห็นแต่ผลประโยชน์ส่วนตัว ถ้าได้มานะคะ เดี๋ยวก็ใต้โต๊ะโน้น เดี๋ยวก็ใต้โต๊ะนี้ เหมือนคุณนาทีพูดนั่นแหละ ถ้าใต้โต๊ะขนาดยังไม่ได้เป็นยังใต้โต๊ะขนาดนี้ ถ้าได้เป็นสสคนเลือกเข้าไปให้เป็นสสเป็นผู้แทนของประชาชนน่ะ เป็นผู้แทนของ คนที่อยู่ในประเทศไทยนะ มีหรือจะมากินนอกกินใน ยิ่งเอาตำแหน่งตัวเองมาทำให้ประชาชนเดือดร้อนเข้าไปอีก ก็อย่างว่าเนาะ นะคะ คงมีแนวความคิดคล้ายๆกันนะคะ คือโกงทุกอย่างที่อยากจะโกงน่ะ เอาทุกอย่างที่อยากจะเอาเพื่อหวังผล เพื่อหวังให้ตัวเองมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ตัวเองอยากได้นั่นแหละค่ะ ไม่งั้นจะมีการใต้โต๊ะ เดี๋ยวโต๊ะใต้โต๊ะนั้น เดี๋ยวใต้โต๊ะนี้เหมือนที่คุณนาทีพูดเลย คนอย่างนี้อย่าให้มีที่ยืนในสภาค่ะ ถ้าไปสมัครสส ก็อย่าไปเลือก อย่าไปสนับสนุนคนที่คิดไม่ดี คนที่คิดแต่เอาผลประโยชน์เข้าตัวเอง เราก็อุตส่าห์ดีใจว่ามีคนดีๆเข้ามาอยู่ข้างลุงพล แต่ที่ไหนได้สิ่งที่เรามองเห็นเนาะ อย่างว่าเลยนะคะ คน คนเรามันมีหลายรูปแบบเนาะ เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ เข้ามาเพื่อให้ใจ บางทีคนเราก็ รู้หน้าไม่รู้ใจอย่างว่าแหละค่ะอยู่ข้างกายกันแท้ๆยังไม่รู้ใจกันก็มีถมไปนะคะ ก็เหมือนกับการที่เราทำช่อง YouTube เหมือนกันนั่นแหละค่ะ บางคนก็เข้ามาติดตามเรา ให้ใจเรา บางคนก็เข้ามาหลอกเราให้ไปติดตามพอเราติดตามกลับก็ถอยออกก็มีเยอะแยะค่ะคนพวกนี้ก็ถอยถอยการติดตามออกจากเราได้ได้เราไปติดตามแล้วก็ถอยก็มีเยอะแยะให้เห็นนะคะ เพราะคนที่เขาทำช่อง YouTube เขาย่อมรู้อยู่แล้วว่ามีใครเข้ามาติดตามเขาบ้างคนที่ทำช่อง คนที่ไม่ทำช่องเราอาจจะมองไม่เห็นเขาเพราะว่า มันไม่ได้ขึ้นโชว์ให้เราดูแต่ถ้าคนที่ทำช่องด้วยกันน่ะ ย่อมรู้ดีว่าคนไหนช่องช่องไหนเขาติดตามเราช่องไหนกดออกจากเรามันจะมีโชว์ให้เราดูตลอดละค่ะนะคะหลังบ้านเรานะเนาะ มันก็ยังว่าน่ะคนทุกคนรู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็เลิกแค่นั้นแล้วค่ะเนาะอันนั้นเราก็ไม่ว่ากันนะคะสิทธิส่วนตัวของแต่ละบุคคล แต่การที่จะเข้ามาหลอกคน มันกินได้ไม่นานหรอกค่ะ วันหนึ่งหางก็โผล่ วันหนึ่งก็แสดงตัวตนธาตุแท้ของตัวเองออกมาให้คนอื่นเขาเห็นนั่นแหละค่ะเนาะ เราก็ เลิกติดตามไปนานแล้วค่ะคือเสียความรู้สึกตั้งแต่ออกมาแซะลุงพล ยิ่งมีการเอาคลิปลุงพลออกมาเปิดเอาคลิปการพูดคุยสนทนากันน่ะ ออกมาเปิดไปอัดอัดคลิป เสียงเขาระหว่างคุยสนทนาด้วยกันน่ะ คนอย่างนี้ คบไม่ได้ค่ะคบไม่ได้ ก็เหมือนคุณนาทีพูดแหละ แชร์มาแชร์กลับ ฟ้องมาฟ้องกลับหากฟ้องในสิ่งที่มันไม่จริงนะคะ สนับสนุนคุณนาทีเลยล่ะค่ะ คน คนดี เรากลัว ที่เหมือนคุณนาทีพูดเนี่ย เราไม่กลัวคนเลว เรากลัวคนที่ทำความดีคนดีค่ะ เนี่ยชอบชอบในสิ่งนี้ที่คุณนาทีพูดนะคะ เราไม่กลัวคนเลวแต่เรากลัวคนดี เรากลัวคนที่ทำความดีค่ะและเราก็สนับสนุนให้เขาทำความดีต่อไปค่ะถ้าคนไหนที่เห็นประโยชน์แก่ตัวเองนะอย่าไปสนับสนุนค่ะทุกคน พูดให้ตายแค่ไหนอะความจริงใจเขาก็ไม่มีให้เราแล้วอะนะคะต่อให้พูดดีเลิศเลอประเสริฐศรีแค่ไหนยกตนแค่ไหนยกตนว่าตัวเองมีความรู้มากมายแค่ไหนแต่การกระทำและพฤติกรรมที่มันอยู่เบื้องหลัง ไอ้หน้าจอของคุณนะที่อยู่นอกจอของคุณนะ มันก็ส่งผลและพฤติกรรมให้คน ที่เขารู้จักคุณได้เห็นในท่าแท้ของตัวเองแล้วอะนะคะ คนมันหากินได้ทุกรูปแบบนะคะเนาะก็ขอให้ทุกคน เอฟ ซี ลุงพลดูไปเรื่อยๆค่ะว่าคนไหนที่จะจริงใจกับลุงพลบ้าง คนไหนไม่จริงใจกับลุงพลบ้างนะคะคนจริงใจเราสนับสนุนค่ะเพราะเราให้ใจทุกคนนะคะให้ใจทุกคนเมื่อเรารู้ว่าคนนั้นไม่ได้ให้ใจกับเราเราก็ถอยห่างค่ะ เนาะ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนหรือยูทูบเบอร์ของสายลุงพลป้าแตนก็เหมือนกันค่ะ เราคนเดียวไม่สามารถที่จะไปดูได้ทุกๆช่องหรอกค่ะ เราไม่สามารถที่จะเข้าไปดูได้ทุกๆช่องเพราะบางทีเรามีหน้าที่การงานที่ต้องทำ นอกจากว่าเรามาเปิดแล้วเราเจอช่องไหนแล้วก็เข้าไปดูเจอช่องไหนแล้วก็เข้าไปดูกดไลค์เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันค่ะ เนาะคนเดียวไม่สามารถดูได้ทุกช่องทุกคนที่เป็น เอฟ ซี หรือหรือเป็นยูทูบเบอร์สายลุงพลค่ะแต่เราก็ให้ใจนะคะให้ใจทุกคนค่ะเนาะคลิปนี้เลยออกมาพูดสนับสนุนคุณนาทีค่ะใครที่คิดไม่ดีทำไม่ดี เราออกมาเปิดเผยให้ประชาชนได้รู้แล้วค่ะเราจะได้รู้ว่าคนคนนี้เป็นยังไงเราจะได้ถอยห่างกันนะคะ คลิปนี้ก็เลยมาพูดประมาณนี้นะคะ คนดีต้องมีที่ยืนในสังคมค่ะอย่าให้คนเลวมาทำลายคนดีได้ค่ะนะคะคนดีเราต้องช่วยกันสนับสนุนนะคะคลิปนี้ก็ใครรักลุงพลป้าแตนเห็นใจลุงพลป้าแตนก็ช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของลุงพลป้าแตนนะคะวันนี้ก็เปิดตัวโกโก้ก็ขอแสดงความยินดีกับลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ ก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองรุ่งเรืองขายดีๆเป็นเทน้ำเทท่าไปเลยนะคะให้ไหลมาเทมาเงินทองเหลือกินเหลือใช้ไม่ขาดสายค่ะมีเก็บมีกำ ในอนาคตข้างหน้าก็ให้เจริญรุ่งเรืองรวยๆเป็นพันๆล้านเลยค่ะนะคะ ก็สนับสนุนไปค่ะเรามีเท่าไหร่แล้วก็ตามกำลังของเรานะคะทุกคนหากใครไม่มีก็ช่วยดูคลิปให้เขา ไม่ข้ามโฆษณาเท่านั้นแหละค่ะก็เป็นกำลังใจให้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงพลนะคะ มาดีพิษของคุณรัชนีนี้คุณรัชนีนี่คือสายบุญจริงๆค่ะ สายบุญตัวยงเลยจริงๆนะคะท่านใจดีนะคะท่านสายบุญมากๆก็ช่วยกันสนับสนุนนะคะใครที่ชอบผลิตภัณฑ์ของท่านก็สนับสนุนนะคะหรือ รูทินแซดของคุณอ้อมไม้บางมีนะคะแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยว ไอ้สมุนไพรของคุณอนุวัฒน์นะคะวันนี้ก็ขอแสดงความกับเสียใจกับคุณอนุวัฒน์นะคะที่ เอ เครือญาติหรืออะไรเนี่ยเสียไปนะก็ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ฝากทุกคนเข้ามาดูคลิป มายเลิฟ เจ เจ เป็นกำลังใจให้ มายเลิฟ เจ เจ ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ มายเลิฟ เจ เจ เป็นกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ